รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ รถยนต์คันใหม่ที่ต้องลุ้นว่าใครจะได้ขับกลับบ้าน และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานยังไม่ทันไรแต่ละทีมก็โชว์ลีลาเสมอกันซะแล้ว วันนี้มาสู้กันต่อ โอกาสที่คุณหมอจะได้เลือกกุญแจอีกรอบก็มีมาก แต่โอกาสสละแชมป์ให้ผู้ท้าชิงก็ไม่น้อยเช่นกัน วันนี้เข้มข้นแน่นอน
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างถูกนะครับ ไปกันต่อเลยครับ และระหว่างไอซ์ปรีชยากับ กับแต้วณฐพรครับ ใครเล่นหนังก่อนครับ
แต้วแต้วแต้วเล่นก่อน
หมอเป็ดมั่นใจนะฮะ
ครับแต้วแต้วแต้ว
มั่นใจว่าแต้วและแต้วเป็นคำตอบที่ทำไม
แต้วเล่นนานแล้วเหมือนกัน
ที่ทำไมยังไงหมอเปียก
ถูกต้องครับถูกต้อง
หมอเป็ดยังไงฮะ
ถูกต้อง
มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่
ถูกต้อง ถูก ถูก
ที่
ถูก
ถูกต้องครับสองคนนี้แต้วณฐพรเล่นหนังก่อนไอซ์ปรีชยานะครับ และระหว่างแต้วณฐพรกับ กับมากกี้ครับ ตอบมาแล้วว่ามากกี้เล่นหนังก่อนแต้วณฐพรนะครับคิมมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจแค่เรามั่นใจนะฮะ
ค่ะ
มากกี้เป็นคำตอบที่ทำไมครับ มันทำไมฮะ
น่าจะถูก ถูกฮะถูก
มันเป็นคำตอบที่ ยังไงแค่รอมัน
ถูกค่ะ
ผมไม่ได้ยินเลยมัน
ถูกค่ะ
มันผิดฮะ แต้วณฐพรเล่นหนังก่อนมากกี้นะครับเอาล่ะโยนแต้มไปกับหมอเป็ดหมอเปียกนะครับในข้อแรกขึ้นนำไปก่อนหนึ่งคะแนนโอ้โห
นี่กดนี่กดผิดนะเนี่ย ขอโทษด้วยนะไม่ได้ตั้งใจ
แหม
ไม่ได้ตั้งใจ
ขนาดไม่ตอบยังได้แต้มเลยโอ้โหหมอเป็ดหมอเปียกก็มีความเก๋าเกมมาก
ครับ
ทีนี้กลับไปที่สกูเดย์กันบ้างนะฮะคิมกับแครออันนี้ให้คุณซ้อมและระหว่างมากกี้กับ ยาย่าใครเล่นหนังก่อน
ยาก
พี่มากกี้เปล่า
ต้องยายาใหญ่ใหญ่
มากกี้ก่อนครับคิมตอบถูกแล้วนะฮะ
จริงเปล่า
แม้เราจะชินกับผลงานในจอแก้วของบรรดานางเอกสาวแสนสวยกันซะมาก แต่สาวๆเขาก็มีผลงานในจอเงิน ให้เราได้ติดตามฝีไม้ลายมือกันนะคะ เริ่มกันที่คนแรกอย่างแต้วณฐพรที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกจากบทบาทของน้ำตาล หรือพี่สาวคนสวย ร้านขายขนมหวานจากภาพยนตร์เรื่องเด็กหอ ที่ฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แม้จะออกมาแค่ไม่กี่ฉาก แต่ความสวยใสน่ารักก็ทำให้หลายๆคนจำเธอได้ค่ะมาต่อกันด้วยสาวสวยอย่างเบลล่ารานีที่เคยฝากผลงานภาพยนตร์ไว้กับเรื่องแรกเมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย และยังได้ร่วมงานกับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างมาริโอเมาเลอร์อีกด้วยอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมานางเอกสาวสวยอีกหนึ่งคนอย่างสาวไอซ์ปรีชยา ก็ได้แจ้งเกิดจากภาพยนตร์อย่าง เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์ภาพยนตร์รัก comedy สุดฮาที่กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เรียกว่ากระแสปังมากจนทำให้มีการต่อยอดด้วยซีรีส์ เอ ที เอ็ม สอง คู่เวอร์เออเรอเออรักอีกด้วยไปต่อกับอันดับถัดไปเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่เคยผ่านผลงานการแสดงภาพยนตร์มาแล้วเช่นกันอย่างมากกี้ราศีที่ได้มีโอกาสโชว์ฝีมือในหนังเรื่องแรก มหาลัยเที่ยงคืน กับบทบาทสตาร์สาวสวยสุดป๊อปของมหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เองค่ะ และอีกหนึ่งสาวสวยที่โชว์ฝีมือในการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกให้เราได้เห็นกัน และหลงไหลรอยยิ้มละลายใจของเธอนั่นก็คือสาวมิวนิษฐาในบทบาทนุ้ยในเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวที่ฉายในเดือนกันยายนปีเดียวกันอันดับสุดท้ายอย่างสาวยายาอุรัสยาที่ฝากผลงานการแสดงละครให้เราได้เห็นกันอย่างมากมาย ก่อนที่จะได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตกับภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รัก Brother and Sister เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เธอเผยว่ารับเล่นหนังเรื่องนี้ทันทีทั้งๆที่ยังไม่ได้อ่านบท และพอได้อ่านบทก็ยิ่งรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวความน่ารักน่าหยิกระหว่างพี่น้องและที่รักนั่นเองค่ะ
คำถามข้อที่สอง หกตัวเลือกมาเลยครับโบโบ และคิมกับแครอจะได้สลับตัวเลือกก่อนครับ
สองค่ะ
สี่ค่ะ
สองกับสี่สลับกันครับ หมอเป็ดหมอเปี๊ยกครับ
เอาสามสองแล้วกันครับ
สามกับสองนะครับ
นี่ถือเป็นเคสเลย
เพราะไม่รู้จะทำอะไร
โอ้โหเรียกว่า
มันไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เลขมงคลเลยนะ
เลขมงคลนะสองสามสามสอง
ครับ
ในข้อที่สองแนวคำถามเป็นยังไงครับโบโบ เป็นเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืมโอเค
ชอบทานกันบ้างหรือเปล่าฮะ
ครับทานเป็นประจำ
น่าจะได้อยู่นะเราอ่ะ
เป็นเรื่องของความฮิต ของรสชาติและยี่ห้อต่าง้ๆคำถามครับ
โอ
มันต้องเอาความคาดหวังตัวเองมาแล้วล่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองใด ฮิตกว่ากัน
ไอ้ยา
อ่าเรามีผลสำรวจนะฮะมีข้อมูลเอามาเป็นคำถามกันนะครับ เลือกตอบฝั่งที่ฮิตกว่าเห็นสองภาพแล้วค่อยกดไฟนะครับ
ไปไป
หมอเป็ดหมอเปี๊ยกคุณต้องการหนึ่งคะแนนข้อนี้เพื่อเป็นแชมป์สี่สมัย คิมแครอแพ้ไม่ได้แล้วนะครับระหว่าง ยำยำจัมโบ้รสหมูสับครับ เจอครับ มาม่าเส้นหมี่น้ำใสครับอ่าตอนนี้แครอตอบได้ก่อนครับยำยำจัมโบ้รสหมูสับคุณคิดว่าฮิตกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เห็นเห็นเยอะค่ะ
เห็นเยอะ
เห็นเยอะแล้วก็ส่วนตัวชอบทานด้วยค่ะ
อ่าส่วนตัวแต่ถ้าเลือกระหว่างน้ำใสกับรสหมูสับเนี่ยหมูสับดีกว่า
ใช่ค่ะ
ตอบถูกน้ำก่อนเลยนะฮะและยำยำจัมโบ้รสหมูสับนั้น
ถูกต้อง
มัน
ถูกต้อง
ทำไมแครอ
ถูกถูกค่ะ
ทำไมคิม
ถูกต้อง
ถูก
มัน
ถูกต้อง
ถูกค่ะ
มัน
ถูกต้อง
มัน
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับสองคนนี้ยำยำจัมโบ้รสหมูสับฮิตกว่านะครับเอาล่ะไปต่อเลยนะครับ และระหว่างมาม่าเส้นหมี่น้ำใสกับ มาม่ารสต้มยำกุ้งครับอะไรฮิตกว่าโอ้โหหมอเป็ดมาฮะ
ชอบชอบ ทานบ่อยนะทานบ่อย
ทำไมคุณเชื่อว่ามาม่ารสต้มยำกุ้งฮิตกว่า
เพราะมันถูกปากคนไทยอะต้มยำกุ้ง
ตอบถูกมาเลยนะฮะตอบถูกได้หนึ่งคะแนนแล้วนะฮะแล้วมันทำไม
แต่มีคำว่าบิ๊กแพ็คนะ ไม่เกี่ยวกับบิ๊กแพ็คนะ
แล้วมันทำไมครับมาม่ารสต้มยำกุ้งมัน
ถูกต้องแน่นอนครับ
มันใช่ไหม
แน่นอนครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
มัน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูก
ถูกต้องนะครับมาม่ารสต้มยำกุ้งฮิตกว่านะฮะและระหว่างมาม่ารสต้มยำกุ้งกับ ไวไวรสดั้งเดิมครับ โอ้โห เอาแล้วข้อนี้มีประเด็นนะฮะแต่นี่เป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
ถูกต้อง
นี่ทำไม
ถูกต้องแน่นอน
มันเป็นคำตอบที่
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเชื่อว่าถูกต้อง
ที่
ถูกต้อง
ที่
ที่
ที่ถูกถูกต้องครับโอเค มาม่ารสต้มยำกุ้งฮิตกว่านะฮะ เอาล่ะแครอคิม ถ้าคุณไม่ได้แต้มจากตรงนี้นะฮะเขาเป็นแชมป์สี่สมัยทันทีคุณกลับบ้านเลยนะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ และระหว่างไวไวรสดั้งเดิมกับ กับยำยำจัมโบ้รสผัดขี้เมาครับ โอ้โหตอนนี้หมอเป็ดตอบยำยำจัมโบ้รสผัดขี้เมาครับ
ขี้เมามันก็กินเยอะ
ขี้ขี้เมา
มั่นใจฮะ
ผมผมยังเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดเอาแบบคนไทยนะคนไทยต้มยำผัดขี้เมาอะไรต่างๆนี่มันคิดไง
อ่า
ดั้งเดิมนี่มันมันนานละนานมากละไม่มีรสชาติอะไรนาน
ไม่มีรสชาติอะไร มัน plain plain
ละนานละนานเพนเพน
เทียบกับรสขี้เมาน่าจะฮิตกว่า
ขี้เมาครับคนไทย
ตอบถูกเป็นแชมป์สี่สมัยเลยครับตอบผิดโยนแต้มให้กับสคูเดย์นะครับโอ้โหลุ้นสองสาวลุ้นเลยนะฮะ
ครับ
ลุ้นลุ้นให้น้องลุ้นให้น้องลุ้นให้น้อง
ยำยำจัมโบ้ผัดขี้เมาเป็นคำตอบที่ทำไม มันทำไมครับหมอเปียก
ถูกต้องครับ
หมอเป็ดมันทำไมถูกมันถูกเป็นคำตอบที่
ถูกต้องแน่นอน ถูกต้อง ถูกต้อง
ที่
อย่า
ที่
อย่า
ที่
ตี
มันผิดฮะ
ถูก
เทียบกันแล้วไวๆรสดั้งเดิมฮิตกว่านะครับเอาล่ะตอนนี้ต่อลมหายใจให้กับสคูเดย์ครับ แต่ยังไม่รอดพ้นวิกฤตนะฮะเพราะตอนนี้สองต่อสอง ถ้าหมอเป็ดหมอเปียกได้แต้มจากการตอบครั้งนี้เป็นแชมป์สี่สมัยทันทีคุณกลับบ้านเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณได้แต้มตีเสมอมาหนึ่งเท่าในข้อที่สองนะครับสุดท้ายนะฮะ ยำยำจัมโบ้รสผัดขี้เมากับ กับอา แซมยังไก่ผัดเกาหลีครับ โอ้โหตอบมาแล้วนะฮะว่าแซมยังไก่เผ็ดเกาหลีนะฮะอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาทำตลาดมั่นใจไหมคิม
กำลังมา มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
ทีมนี้เลย
และแซมยังไก่เผ็ดเกาหลีเป็นคำตอบที่
อยากให้ถูก
ที่
อยากให้ถูก
ถูกต้องถูกต้อง
อยากให้ถูก
ที่
ถูกค่ะ
ที่ มันเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับโอ้โห
เก่งมาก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 เยอะ
รอดตายนะฮะ
หนูโดดโชคดีมาแล้วอะ
ในข้อที่สองนะครับสกูเดตีเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
เรียกได้ว่าเป็นอาหารยอดฮิตสิ้นเดือนของใครหลายๆคนสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโบโบก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะกินวนไปหลายๆรสจะได้ไม่เบื่อแต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่เลือกซื้อผ่านทางเว็บไซต์ MyBest นั้นเขาชอบรสชาติประจำชาติเราอย่างมาม่าต้มยำกุ้งมากที่สุดค่ะความแซ่บถึงใจที่คุ้นเคยที่ถูกอกถูกใจคนไทยทั้งประเทศอย่างไม่ต้องสงสัยต่อด้วยอันดับที่สองที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันอย่างไวๆรสดั้งเดิมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นเหนียวหนึบหนับกับน้ำซุปเข้มข้นที่ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่โบโบมั่นใจได้เลยว่าอาจจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองแรกของใครหลายๆคนเลยจริงไหมคะอันดับต่อมาก็คลาสสิกค่ะกับยำยำจัมโบ้รสหมูสับซองสีเขียวคุ้นตาที่เชื่อว่าหลายคนต้องมีติดบ้านไว้ตลอดแน่นอนต่อด้วยอีกหนึ่งรสชาติยอดฮิตอย่างมาม่าเส้นหมี่น้ำใสรสชาติในตำนานที่ขายดีอย่างยาวนานด้วยความโดดเด่นของกลิ่นกระเทียมพริกไทยน้ำซุปสีใสแต่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเข้ากันได้ดีกับเส้นหมี่เรียวเล็กโอ้ยมันดีนะคะจากนั้นมาข้ามสัญชาติไปที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีแซมยางไก่เผ็ดเกาหลีที่กำลังฮอตฮิตติดใจวัยรุ่นมีจุดเด่นอยู่ที่เส้นกลมใหญ่เหนียวนุ่มคลุกเคล้ากับซอสปรุงรสเผ็ดแบบพิเศษแต่สำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่เก่งแนะนำให้เตรียมนมหรือเครื่องดื่มช่วยลดความเผ็ดไว้ข้างๆก็ดีนะคะและอันดับสุดท้ายกับยำยำรสผัดขี้เมาอีกหนึ่งรสชาติที่อร่อยถูกใจชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะให้กลิ่นหอมเต็มรสเครื่องเทศแล้วยังมีความเผ็ดร้อนจากกระเทียมพริกไทยและใบกระเพราให้เราได้ริมรองกับรสชาติผัดขี้เมาอย่างแท้จริงอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองทีมต้องการแต้มสุดท้ายเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัย
ครับครับ
เพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่
ครับ
ถ้าคุณแพ้กุญแจสองดอกนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะฮะ
ครับ
เอาล่ะตั้งใจให้ดีนะฮะ
ครับ
คุณจะมาเห็นแก่ความน่ารักสดใสของพวกเธอไม่ได้นะฮะภารกิจคุณยังมีนะฮะหมอเป็ดหมอเปียก
น่ารักใจใจ อ่อนละลายอ่อนละลาย อ๋อใช่ลืมลืมลืมเดี๋ยวลืมเอาใหม่เอาใหม่
ภารกิจคุณยังมีโอเคเพราะนั้นไปเลยครับคำถามข้อที่สามครับหกตัวเลือกมาเลย และตอนนี้หมอเป็ดหมอเปียกสามกับสองเหมือนเดิมไหมฮะผมจะได้บอกโบโบว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอเคครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมโบโบเขาเล่นสามกับสองตลอดมา
สองสาม
โอเคสกูเดย์ครับคิมกับแครอล
หนึ่งค่ะ หนึ่งกับห้าค่ะ
หนึ่งกับห้าสลับมา ทีนี้เราจะมาดูแนวคำถามข้อสุดท้ายกันนะครับ โบโบ เป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
ที่คนนิยมเอาไว้เสพข่าว
เสพข่าว
คำถามครับคนทั่วโลกเลยนะครับนิยมเสพข่าวจากแพลตฟอร์มไหนมากกว่ากันจากสื่อโซเชียลมีเดียไหนมากกว่ากันครับ เลือกตอบสื่อที่คนทั่วโลกนิยมมากกว่านะครับ ตั้งใจดีนะครับทั้งสองทีมเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งและต้องการแต้มนี้ครับระหว่าง ไลน์ กับ YouTube ครับ อ่าตอนนี้คิมตอบมาก่อน YouTube นะครับ มั่นใจนะฮะ
มั่นใจ
ในแง่การเสพข่าวนะฮะ
ค่ะ
คิมคิดว่าคนน่าจะคนทั่วโลกน่าจะดูข่าวจาก YouTube มากกว่า
ใช่
และ YouTube เป็นคำตอบที่ทำไมครับ
ถูกต้องค่ะ
มันทำไมแครอ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
มันทำไมคิม แล้วมัน
ถูกต้องถูก
มันคำตอบที่ ที่
อ่ะอย่าให้หนูลุ้น
ที่คุณต้องลุ้นคุณต้องลุ้นครับมันถูกต้อง หมอเป็ดหมอเปียกภารกิจคุณยังมีนะฮะ ยังมี
โอเคโอเคเอาเอา
แพ้ไม่ได้นะฮะ
ตั้งสมาธิหน่อย
ตั้งใจดีและระหว่าง YouTube ครับกับ กับ Facebook ครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โห ออกที่ YouTube นะฮะ
ครับครับน่าจะเป็น YouTube
อันนี้คือทั้งโลกนะฮะ
ทั้งโลกทั้งโลก
อ่ามั่นใจนะครับ YouTube
ครับครับข่าวข่าวนะ
ตอบถูกหนึ่งคะแนนมาตอบผิดโยนแต้มให้กับสกูเดย์เลยนะฮะและ
ครับ
YouTube เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้องครับ
มันทำไมครับ
ถูกต้อง
มัน
เราดูข่าวจาก YouTube ดูข่าว
ยังไงหมอเป็ด
YouTube เยอะกว่า
หมอเปียกยังไงฮะ
เยอะกว่า
มัน
เยอะกว่า
ถูกต้องมันผิดครับ
ผิดแล้วเอาไปแล้ว
Facebook นิยมกว่าฮะ
โอเค
เพราะ YouTube จะมีความเป็นคลิปวิดีโอครับแต่ Facebook เนี่ยมีหน้าฟีดไทม์ไลน์ที่มันสามารถอัปเดตได้ทันที
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เอาละตอนนี้สถานการณ์น่าสนใจมากถ้าสคูเดย์ได้อีกหนึ่งคะแนนผมจะโยนกุญแจสองดอกนี้ทิ้งเลย แต่ถ้าเกิดคุณยังตอบถูกยังถือว่าต่อลมหายใจให้ทีมหมอนะฮะเอาล่ะตอนนั้นตอนนี้สกูเดย์คุณมีสิทธิ์พิชิตได้ในการตอบครั้งนี้นะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ คนทั่วโลกนิยมเสพข่าวจากที่ไหนมากกว่ากันครับ Facebook กับ Instagram ครับโอ้โหตอนนี้กลับมาที่หมอเป็ดนะฮะตอบที่ Facebook มั่นใจนะครับ
ครับมั่นใจดู Facebook ดู YouTube เยอะ
ตอบผิดโยนแต้มให้กับสกูเดย์คุณกลับบ้านเลยนะฮะ
ครับครับ
มั่นใจนะฮะ Facebook เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้องครับ
Facebook
ถูกต้องถูกต้อง
มันทำไมหมอเปียก
ถูกต้องเดี๋ยวกลับไปอัพเฟซต่อกลับไปอัพเฟซต่อ
หมอเป็ดครับถูกต้องมัน มัน มัน
กลับไปอัพเฟซต่อ
มันถูกต้องครับโอ้โห Facebook คนนิยมเสพข่าวมากกว่า Instagram นะฮะตอนนี้นะครับสกูเดย์ต้องการอีกหนึ่งคะแนนเพื่อโค่นแชมป์ ในขณะที่หมอเป็ดหมอเปียกคุณแพ้ไม่ได้ครับเพราะว่ากุญแจสองกล่องนี้จะถูกโยนทิ้งทันที ภารกิจคุณยังมีนะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ ส่วนสกูเดย์คุณมีโอกาสพิชิตแชมป์สามสมัยด้วยการตอบครั้งนี้เลยนะครับเราจะมาดูกันครับว่าทั่วโลกนิยมเสพข่าวจากสื่อไหนมากกว่ากันครับระหว่าง Instagram กับ Twitter ครับโอ้โหเอาแล้วหมอเป็ดครับแหมอาศัยความไวและความเก๋าเกมต้องลุ้นไหมฮะเขาได้ต้องลุ้นไหมฮะ
เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอบถูกนะครับสองต่อสองแล้วไปดวลกันการตอบครั้งสุดท้ายตอบผิดโยนแต้มให้กับสกูเดย์กลับบ้านเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
ต้องลุ้นไหมฮะข้อนี้
ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องลุ้นนะฮะ Twitter เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ทำไมฮะ
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มันยังไงหมอเปียก
แน่นอน
เสพข่าวใช่ไหมครับ
ฮะ
เสพข่าว
หมอเปียกยืนนิ่งเลยมันทำไมฮะ
ถูกต้องครับ
หมอเป็ดมันเป็นคำตอบที่ที่
ถูกต้อง อย่านะ
ที่
อย่านะ
มันผิดฮะ Instagram
กดไม่ทัน
Instagram โอ้โหเอาแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยยินดี
แชมป์สามสมัยฮะ
ครับสวัสดีครับขออนุญาตฝากไว้ด้วยนิดนึง
โดนโค่นแล้วกุญแจสองดอกนี้ไม่ได้สตาร์ทแล้วฮะ พอนั้นแชมป์ทีมใหม่มาแล้วครับสองสาวคิมกับแครอสคูเด และแน่นอนนะฮะโอ้โหล้มแชมป์ได้นี่เฉลิมฉลองกันเลยเรเวียครับมอบผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ในยุคไร้พรมแดนเราสามารถทราบข่าวสารข้ามทวีปได้เพียงพริบตาเพราะมีสื่อโซเชียลหลายช่องทางให้คนทั่วโลกได้เลือกใช้หากนับครึ่งปีแรกของปีนี้เราจะเห็นได้ว่าคนทั่วโลกติดตามข่าวสารผ่าน Facebook มากที่สุดถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียสุดฮิตของคนทั่วโลกที่ใช้เสพข่าวสารและอัปเดตสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างสะดวกและรวดเร็วจริงๆค่ะไปต่อกันที่อันดับที่สองอย่าง YouTube โซเชียลมีเดียหลักของการเสพข่าวของใครหลายๆคนที่สามารถอธิบายข่าวสารให้เข้าใจทั้งภาพและเสียงผู้คนทั่วโลกจึงนิยมถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อด้วยอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันอย่าง Instagram ที่มีผู้คนใช้เสพข่าวสารกันมากถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมากับความนิยม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Twitter ช่องทางเสพข่าวสารของใครหลายๆคนที่สะดวกต่อการเข้าถึงข่าวและง่ายต่อการกระจายข่าวออกไปในวงกว้างอย่างรวดเร็วอันดับที่ห้ากับ Snapchat แอปวิดีโอสัญชาติอเมริกันที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่เด็กๆไปจนถึงคนทำงานจึงได้รับความนิยมไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายกับแอปพลิเคชันสื่อสารยอดนิยมอย่าง ไลน์ ที่ใช้เป็นพื้นที่ในการสื่อสารพูดคุยและอัปเดตข่าวสารกับเพื่อนๆและคนรอบข้างที่ได้รับความนิยมไป สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่านะฮะผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับคุณผู้ชมเกมแจกรถนะฮะแล้วก็พวกเราทีมงานทุกคนขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อีกครั้งนะครับที่เหนื่อยเพื่อพวกเรามาตลอดเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะจากกันไปหมอเป็ดหมอเปียกจะได้หายคาใจครับว่าเอ๊ะกุญแจที่ฉันเลือกเนี่ยตกลงมันใช่ไหมนะ
ใช่
แล้วก็กุญแจของ Mitsubishi Mirage มันอยู่ตรงไหนแน่
มิราด
เราจะมาดูกันเลยครับ
ครับ
เชิญครับ ลาทีนี้ ผมเลือกกุญแจดอกก่อนหน้านี้ อ่าคือมันจะมีลำดับบนล่างครับผมหยิบกล่องล่างมาก่อนเลย
กล่องล่างก่อน
เอาละฮะลองดูครับ วางข้างตัวเลยนะฮะ
อ่า วางข้างตัวเลย ถ้าเกิดสตาร์ทติดนะเอาหัวโขก พวงมาลัยดูเลย
โขกแรงๆเลยฮะโอเคเหยียบเบรกเลยนะฮะ
โขกแรงๆเลยนะ อ่า
นิ้วอยู่ที่ปุ่มสตาร์ทรอสัญญาณจากผมนะครับมันลุ้นว่าใช่หรือเปล่ามาดูซิว่า
โอเค
หมอเป็ดจะต้องเอาหัวโขกพวงมาลัยหรือเปล่าฮะหนึ่ง สองสตาร์ทครับ ไม่ใช่นะครับเอาล่ะมา นั่นแปลว่านี่ยังไม่ใช่กุญแจดอกที่ถูกต้องครับมาดอกต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวไม่เสียดาย It is single
โอเคเอาล่ะแล้วนี่ดอกสุดท้ายนะฮะ
ก็ดีนะมารายการนี้ได้หลายดอกนะ
ได้หลายดอกเลยฮะแหมเราวันนี้ก็ เหยียบเบรกครับ
โอเค
ผมเชื่อว่าติด
นิ้วอยู่ที่ปุ่มรอสัญญาณครับ
ติดแน่นอน
เอ้ยหัวโขกเลย
ติด
หนึ่ง
รอสัญญาณนะครับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสตาร์ทครับ
สามติ๊ก
ยังไม่ใช่ฮะโอ้โหทีนี้ผมอยากจะให้หมอเป็ดหมอเปียกเดาเล่นๆแล้วกันว่ากุญแจที่ถูกต้องอยู่ตำแหน่งไหนฮะเอาตำแหน่งก่อน
เอาไดกินก็ได้เอาไดกิน
บอกเลยแล้วกันว่าอยู่ที่เขาช่องหมายเลขหนึ่งนี่แหละฮะ
เก้า
ตอนที่คุณนับอ่ะนับอะไรของคุณนะ
อูลาตาแปะ
อุลาตาแปะเนี่ยหลงตรงนั้นแล้ว
ลงตอนนั้นแล้ว โอ้รอบที่สองจะได้แล้ว
โอ้โหว่าคุณเลือกเขาช่องแต่แรกแล้วคุณมาอุลาตาแปะเนี่ย
อ่ามันอยู่ตรงนั้น
มันอยู่หมายเลขหนึ่งนี่แหละฮะ
เหรอโอ้โหจริงๆอูลาตาแปะมาถูกทางแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะกุญแจเหล่านี้มาให้ผมนะฮะมาลองดูเลยนะฮะ
จริงๆถูกแล้วถูกแล้ว
มากดปุ่มครับสตาร์ท นี่แหละฮะ
โอ้โหนิ่มมากเลย
กุญแจของ Mitsubishi Mirage อยู่ที่เขาช่องหมายเลขหนึ่ง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าวันนี้ส่งมอบตำแหน่งแชมป์ให้กับน้องๆสคูลเดย์นะฮะ
ครับ
อ่าขอบคุณหมอเป็ดหมอเปียกด้วยนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ เอาละคิมแครอก่อนอื่นแสดงความยินดีกับคุณเลยครับคุณย้ายฝั่งมาอยู่ในตำแหน่งแชมป์แล้ว
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือการป้องกันแชมป์สมัยแรกของพวกคุณทั้งสองคนนะครับถ้าทำสำเร็จเราจะมาเลือกรถยนต์ที่ชอบและกุญแจที่ใช่กันนั่นหมายความว่าคุณจะต้องผ่านผู้ท้าชิงทีมนี้ไปได้นะฮะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าคู่นี้เดือดแน่นอนนะฮะเป็นการเจอกันแบบสองแนวเพลงฝั่งนี้เป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเป็นฮิปฮอปและที่สำคัญก็คือว่าทีมนี้เป็นแหมต้องใช้คำว่าเป็นฮิปฮอปสาวเบอร์ต้นๆของวงการฮิปฮอปบ้านเราเลยผู้ท้าชิงก็พร้อมแล้วเชิญเลยครับ สวัสดีครับ โอเคต้อนรับวันเดอร์เฟรมและน้องเบล โอเค พวกคุณสองคนเพิ่ง featuring กัน
ใช่ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อย
feat เพลงอะนะ feat เพลง
อ่า feat เพลงกันนะฮะโอเค เล่าให้เราฟังถึง track นี้หน่อยดีครับคุณมาเจอกันได้ยังไง
ก็ชื่อเพลงขอเป็นแฟนแทนได้ไหมค่ะ
ครับ
ก็เหมือนเห็นน้องเบลจากเพลงเคอรี่ไง
ครับ
เออเราก็รู้สึกว่าแบบน้องน่ารักดีก็เลยอยากชวนมา feat ด้วยค่ะ
อ่าเอาละแต่ที่แน่ๆผมบอก Wonder Frame กับเบลก่อนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดคุณล้มแชมป์สำเร็จนะครับอาร์มิตรอนจะมอบนาฬิกาข้อมืออาร์มิตรอนมูลค่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่านาฬิกาอาร์มิตรอนเนี่ยเป็นนาฬิกาสัญชาติอเมริกาที่มีมายาวนานกว่า หกสิบสาม ปีนะครับเป็นผู้บุกเบิกนาฬิกาข้อมือดิจิตอลรุ่นแรกใส่ได้ทุกสไตล์ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวถ้าคุณทำสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดคุณล้มแชมป์ไม่สำเร็จของรางวัลพิเศษชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันทีอ่ะ สคูลเดย์พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ทางฝั่งฮิปฮอปพร้อมนะครับ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเคมาเลยครับคำถามข้อที่หนึ่ง
อือหือคู่ต่อไปเป็นการเปิดศึกนักร้องต่างสไตล์ ระหว่างไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปและนักร้องฮิปฮอปจะใช่ทีมนี้ที่จะมาล้มแชมป์หรือไม่ ห้ามพลาดค่ะ
GOBANANAS.